โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ตามที่เราสัญญากันเอาไว้นะ ก็เนื่องจากโดรนตัวเก่าผมบินลงทะเลไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวกันนะ กับเจ้านะครับ Fimi X8 นะครับมินินะครับ กับหัวข้อการทดสอบก็คือถ้าเราใช้ตัวขยายสัญญาณเนี่ย มันจะไปได้ไกลขึ้นจริงหรือเปล่า อันนี้เราใช้กับเสา 5.8 นะครับ แล้วก็จะมีตัว booster ด้วย อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าระหว่างมีตัวขยายสัญญาณกับไม่มีตัวขยายสัญญาณเนี่ย มันจะแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปเริ่มจากอย่างแรกก่อนเลยครับ กับ standard เลย ไม่มีตัวขยายสัญญาณจะเป็นไง ไปดูกันครับ โอเคครับ ต่อมานะก็จะเป็นการที่เราใส่ ตัวเสาขยายสัญญาณนะครับของ 5.8 นะ แล้วก็มีตัว booster ด้วยนะ จะเป็นแผ่นสีทองๆอย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้ ที่เราใส่ตัว booster กับตัวเสาขยายสัญญาณ 5.8 แล้วเนี่ย มันจะไปได้ไกลขึ้นหรือเปล่า และสัญญาณภาพจะเป็นยังไง โอเค ไปดูกันครับ โอเคครับเราก็ได้บทสรุปกันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าไอตัวเสาขยายสัญญาณนะครับไม่ว่าจะแบรนด์ยากิหรือว่าอะไรใดๆก็ตามนะมันไม่ได้ช่วยให้ได้ระยะภาพหรือระยะทางที่ไกลขึ้นเลยนะครับเพิ่มมาแค่หลัก10 เมตรนะแลกกับความ error ของสัญญาณอีกนะ แล้วก็ในส่วนตัวผมนะที่ผมใช้นะยิ่งใช้ตัว booster เนี่ยมันยิ่งดึงสัญญาณรบกวนรอบข้างเข้ามาอีกนะครับซึ่งได้บทสรุปเลยว่าการใช้ไอเสาขยายสัญญาณรวมถึงไอตัว booster เนี่ยมันไม่ได้เป็นผลครับ ใช้เดิมๆดีกว่าครับดีกว่ากันเยอะเสถียรกว่าด้วย